อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลเด็ดๆนะครับ
สวัสดีค่ะ เขยเทวดาแฟมิลี่นะคะ วันนี้ค่ะชวนทุกคนมาทำขนมไว้ทานเองค่ะ หรือว่าจะนำไปขายก็ได้เหมือนกันนะคะ วันนี้เราจะทำคุกกี้ธัญพืชค่ะ ใช้เนยสด เวลาทำออกมาแล้วหอมเนยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและก็ส่วนประกอบในการทำคุกกี้ธัญพืชกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะคือน้ำตาลทรายนะคะ เราใช้ 130 กรัมค่ะ ตัวต่อมานะคะเป็นเกลือนะคะใช้ 1/2 ช้อนชาค่ะ ต่อมาจะเป็นผงฟูค่ะ ผงฟูใช้ 1 ช้อนชานะคะ แต่งกลิ่นด้วยกลิ่นวานิลานมเนยค่ะ 1 ช้อนชา เนยจืด 230 กรัม นมผงสำหรับเบเกอรี่ 1 ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่ 2 ฟอง แป้งบัวแดง 300 กรัม และธัญพืชต่างๆนะคะ ปริมาณ 250 กรัมค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มที่การนำเนยนะคะ มาตีก่อนเลยค่ะ ต่อไปค่อยๆใส่น้ำตาลลงไปนะคะ จากนั้นก็ปาดขอบชามผสมแล้วก็คนนิดนึงนะคะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ต่อไปใส่ไข่ไก่เลยค่ะ ตีส่วนผสมต่อให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ปาดขอบชามผสมค่ะ ต่อไปนะคะเราจะนำส่วนผสมที่เป็นของแห้งนะคะ ผสมลงไปนะคะ แป้งบัวแดงนะคะ นมผงสำหรับเบเกอรี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ผงฟูค่ะ เกลือค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ และส่วนประกอบตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือเมล็ดธัญพืชของเรานั่นเองนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นธัญพืชแบบรวมนะคะ วันนี้ของอ้อก็จะมีในส่วนของเม็ดอัลมอนด์นะคะ มีถั่วนะคะ ถั่วอัลมอนด์แบบนี้ก็มีนะคะ แล้วก็มีลูกเกดนะคะ ลูกเกดนี่ให้เราไปแช่น้ำก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่ลงไปเลยมันจะแห้งแล้วก็จะแข็งนะคะ ต้องมีการแช่น้ำก่อนสักประมาณ 10 นาทีก่อนนะคะ ส่วนวัตถุดิบตัวนี้ก็คือนำไปคั่วให้สุกนะคะ หรือว่าไปอบก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ตามชอบเลยนะคะ เรามีธัญพืชอะไรเราชอบอะไร จะเป็นคอนเฟลกหรืออะไรนี้ก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบนึงจ้า อ๋อลืมไปนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เราขาดไม่ได้ก็คือเป็นกลิ่นนะคะ วันนี้เราใช้เป็นวานิลาเนยนมนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ เตรียมถาดอบแล้วก็กระดาษรองอบไว้นะคะ แล้วเราก็จะทำการอบคุกกี้กันนะคะ นี่นะคะ ก็เราก็จะใช้ตัวตักไอติมนะคะ เป็นตัวตักแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราตักคุกกี้วางเป็นก้อนๆแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใช้ส้อมนะคะ กดๆนะคะ ให้เขาแบนๆนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าเตาอบกันนะคะ ไฟ 170 องศานะคะ ไฟบนล่างนะคะ เปิดหรือไม่เปิดพัดลมก็ได้นะคะ เราจะอบประมาณ 20 นาทีค่ะ
Cucumbers. Do we like cucumbers? Yum, yum. Yum, yum. Okay, cucumbers. Ooh, broccoli. That's
ตอนนี้นะคะทุกคนคุกกี้ของเราก็อบจนครบ 20 นาทีแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเอามาพักบนตะแกรงนะคะ ให้เขาเย็นตัวก่อนนะคะ แล้วค่อยไปบรรจุหรือว่าเก็บใส่กล่องหรือหาภาชนะสวยๆมาเก็บไว้ แล้วก็หรือว่าจะเอาไปขายก็ได้เหมือนกันนะคะ ค่ะหลังจากที่เราพักตัวคุกกี้ธัญพืชของเราให้เย็นตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาภาชนะมาใส่นะคะ อย่างวันนี้นะคะอ้อก็จะมีกล่องแบบนี้นะคะ แปะติ๊กเกอร์แบบนี้นะคะ ก็สามารถนำไปบรรจุแล้วก็ขายได้เลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะสามารถเก็บไว้กินก็ได้นะคะ หรือว่านำไปจำหน่ายได้นะคะ ก่อนจากกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเขยเทวดาแฟมิลี่ด้วยนะคะ สำหรับคลิปต่อไปจะไปชวนทุกคนทำเมนูอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ